สุดปัง MV Ready for Love ของ blackpink ทำยอด 1 ล้านวิวเร็วที่สุดในปีนี้ เรียกว่า blackpink ได้เปิดตัว MV เพลง Ready for Love ครั้งแรกด้วยการร่วมงานกันกับ PUBG Mobile เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ และด้วยเพลงที่ทรงพลังพร้อมมิวสิกวิดีโอแอนิเมชันสุดตระการตา และเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากปล่อย MV ออกมาครั้งแรก เพลงนี้ก็ทำลายสถิติไปแล้วหลายรายการค่ะ ซึ่งเพลง Ready for Love เป็นเพลงพิเศษที่ทางวงเปิดเผยระหว่างคอนเสิร์ต The Virtual ซึ่งเป็นงานคอนเสิร์ตในเกม PUBG Mobile ที่แฟนๆ และผู้เล่นสามารถเพลิดเพลินกับคอนเสิร์ตของ blackpink ในรูปแบบ 3 มิติ และปัจจุบันค่ะ Ready for Love ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง MTV Music Video Award ปี 2022 ในสาขา Best Presentation of the Metaverse ค่ะ และแม้จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการคัมแบ็กในอัลบั้มใหม่ แต่ Ready for Love ก็เป็นมิวสิกวิดีโอเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่มียอดวิวบน YouTube เกิน 1 ล้านวิวเร็วที่สุดในปีนี้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ MV Ready for Love ยังเป็นมิวสิกวิดีโอที่มียอดไลค์บน YouTube ทะลุ 2.5 ล้านไลค์ และขึ้นเป็นวิดีโอที่มียอดไลค์มากที่สุดของ Girl Group K-POP ในเวลา 24 ชั่วโมงแรกของปี 2022 อีกด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง MV ของสี่สาว blackpink ที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ซึ่งแฟน ๆ ต่างก็ตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อกับการคัมแบ็กของสี่สาว blackpink ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ และรับรองว่าการคัมแบ็กของสี่สาว blackpink ในรอบกว่า 2 ปีจะต้องยิ่งใหญ่ และทำลายทุกสถิติที่เคยมีมาได้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ